สำบายดีพี่น้อง รถทีมงานรถบัสเฮากำลังเข้ามาพี่น้อง
ขึ้นล้อ ขึ้นล้อ ซ้าย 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 ซ้าย
เออ สวัสดีค่ะ
บ่ ย่านมันแตกไหม เป็นตาแตกบ่
ได้หลายคนยัดใส่กัน ผมว่า
จอดเลี่ยง เลี่ยง เลี่ยง จอดเลี่ยง เลี่ยงไปเลย สิด่าข่อยอีก
ไป ไปละจอดหั่นละ
เทพ เทพ ซ้าย ไปซ้าย เทพ ซ้าย ไปแล้ว แล้วน้ำถนน แล้วน้ำถนน ไปเลย ไปเลย มา มา มา
เอ้า คือได้มา
เป็นงานหยังก่อน
ฮะ งานฟรี
งานฟรี
วันนี้ชมฟรี สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ยายไล คือว่าสิไปนอนพักแรม ตั๋วได้นี่
จะตากหลายแดดนั่น หน้ามันสิแหล่ หน้ามัน
คันย่านหน้าแหล่วะ
ข่อยมาส่งเบนซ์ ที่แรกข่อยสิพักผ่อนแล้ว
เอ้า เออ ว่าบ่จริงไอ้ยุดว่า คือว่าสิไปพักแรมตั๋วเฮาได้สู
ตั๋วได้แต่คนโง่ยังวะ
นั่น ก็สิโง่หมดรถตั๋ว
ตั๋วได้แต่คนโง่ งานฟรีนะครับวันนี้นะครับ
วันนี้งานฟรี
ไป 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 ไป
บ่แม่นคนโง่เด้อ เขาคนซื่อเนาะ เขาซื่อแหม เนาะพี่น้องเอ้ย ตั๋วเฮา
ถ้ารถได้ต้นแล้ว ไม่งั้นมาดูแลสิได้ไป เอาไว้รถนี่ละ เดินหน้าไปนี่ก็ได้ เอาไปเฮ็ดมาจ้ะ ลง ลงตรงไหนบ่ลง ยังลงไปบ่ ทางซ้ายบ่กันจะลงกันอยู่ไหน
ไป ไป ไป
ฮอดพร้อมกันพอดีเนาะแม่เนาะ
แม่น ไล่ก้นกันนี่ล่ะ
ต้องนี้ไปไหนเพื่อนนี่
พู้นถือกระเป๋าได้ย่างไปทางพู้นล่ะ จักไปไสบุ
เพิ่นคือสิดีใจกันเห็นเฮามา แต่ว่าเฮาบ่บอกเพิ่นว่าสิมาเด้
เออ เพิ่น เอายายไลตั๋วเนาะ ว่าสิไปพักแรมพะนะ สิไปพักแรมหนองบัวลำภูพะนะ โอ้ย ตั๋วกันได้คักได้แน่
แม่คอนโดมาเจ้า แม่คอนโดเลย โอ้ย มันบ่ไกลก็เลยมา
มีงานอีกมื้อใด
มื้ออื่นครับแม่
โอ้
มื้ออื่นอยู่หนองบัว
ลำพ่อเพิ่นว่าสิไปพักแรมเพิ่นว่า
เพราะว่ามื้อนี้คันสิอยู่ซื่อๆ มันก็อยู่ซื่อๆ แหม พอกันเลยไปเฮา 70 โลนึง
มันบ่ไกลดอก มื้ออื่นเฮาก็ มื้ออื่นก็จวดต่อ หนองบัวลำภู แม่น ตั๋วเฮาอีกละ
ไปเบิ่งอันทีมงานพักแรม
เนี่ย วันนั้นสิว่าตั๋วได้แต่คนโง่แล้วเพิ่นเอ้ย
พวกนี้ไปใส่ล่ะ
ถือกระเป๋าได้ย่างตอซอตอซอไปทางพุ้นว่าพ่อบ่ได้มาเนาะ เออ เพิ่นว่าอันเบิ่งเด้อ อีสุกสีเทียน เฮ้ย แม่ อีพ่อโทรมา เพิ่นว่า อีพ่อใดอีก
เออ
อีพ่อการพะนะ เป็นหยัง ลาวโทรมา มันนั่นติดต่อบ่ได้ เป็นจั่งใดบัดนี้ อันเฟซลาวเฟซหยังหื้อ เพิ่นว่า อันบ่อยู่ว่าอันธนดลเครือสม เพิ่นฟ้าวค้นหา
เออ
ค้นหา เออ ลาวสิรับอันลาบ่น้อบัดนี้ เพิ่นว่า ฟ้าว ฟ้าวค้น ฟ้าว เพิ่นก็อัน โอ้ย ลาวบ่รับลา เพิ่นว่า เพิ่นเลยโทรหานายเบน
ปาด กว้าง กว้าง กว้าง
<laughs> ตะลิตนเหงาตอกซอกอยู่ เพิ่นเห็นพ่อมาเพิ่นก็สิดีใจอยู่ล่ะ เออ เพิ่นถือกระเป๋าย่างไปทางอาคารทางพุ้นละยายไล ตะลิตนซาดอยู่ดอก เหงาตอกซอกว่าพ่อสิไปพักแรมพะนะ เอ้ย พ่อบ่ได้มาจ้อยเพิ่นว่า
ไม่ พัทลีคนหลายหลายครับ
แม่น เพิ่นว่าแน่นคัก เพิ่นว่าร้านค้าร้านขาย ขายของเบิดเลยพะนะ แม่น วันนี้ลูก อันเจ้าภาพเพิ่นว่าลูกชิ้นตั้งแต่ปีใดบ่เอามาขายให้ ยำก็บ่ขาดว่า
โอ้
ให้ว่าเกลี้ยงเบิดเลยเพิ่นว่า เป็นลูกชิ้นเป็นแนวอยู่แนวกินคนหลายคักพะนะ แม่ค้ายิ้มเปื่อยๆ เลยว่าซั่น ขายของดีหลาย
บรรยากาศงานนี้วงหนึ่งนะครับ อยู่ที่
เอาเฒ่าเจ้าคือจอดแบบใดนี่
อำเภอ
บ่ จอดดีๆ จอดดีๆ ป๊า
จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
ว่ารถมันหนัก จอดถนนคอนกรีตเลย มันเย็นอยู่ มันนี่อยู่ดอก เอ้ย แล้วแอบหัน เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน มาแล้ว ยายไลมาแล้ว เพิ่นว่าตั๋วได้แต่คนโง่พะนะ ว่าสิโง่หมดรถตั๋ว
อ๋อ ที่แรกก็คิดว่ามันไกลเนาะ คิดว่าเป็น 200 ก็เลยบอกอีกว่า 70 โลไม่พอ บัดนี้งานฟรีได้พอ ก็เลย
จากบ้านแพงมาบ่ไกลดอก
70 โล 76 โล
พี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง